นี้เราจะมาตรวจโควิดกันนะคะ
อ่ะเงยหน้าขึ้นลูก เงยหน้านะจักรจีนิดนึงนะ โอเคไหมห้ามหัวเราะนะ
อยากให้หมู
อาซันซันหว่านข้าวยังไงลูก
วันนี้มาทำอะไรนะครับ
วันนี้เรามาตรวจโควิดกันนะคะ
ซายเป็นโควิดหรือเปล่า ไม่เป็นเหรอทำยังไงถึงไม่เป็น
ใส่ไหม
ต้องใส่แมสแล้วก็ละลายอีก
ล้างมือให้สะอาด
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตรวจโควิดกันนะครับผม เนื่องจากของโรงเรียนน้องซานเนี่ย เขาต้องใช้ผลตรวจ ในการที่จะกลับเข้าไปเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งยี่ห้อที่เราจะใช้นี่ก็คือ Green Spring นะครับผม นี่เลย ตัวนี้จะเป็นการเทสแบบ สอดเข้าไปในจมูกนะครับ แล้วก็สามารถสอดเข้าไปในปากได้ ใน 1 กล่องก็จะประกอบไปด้วย ตัวนี้ก็คือก้านที่ใช้ในการแหย่เข้าไปนะครับ อันดับที่ 2 ตัวนี้ก็คือตัวแผ่นเทสนะครับ อันที่ 3 จะเป็นตัวน้ำยา ตัวนี้คือน้ำยาเพาะเชื้อเพื่อที่จะหยอดเข้าไปในแผ่นเทส และ 4 ก็คือตัวกระเป๋าที่ใช้ไว้ผสมน้ำยากับตัวน้ำเมือกที่อยู่ในจมูก โอเคครับ โดยวิธีการนะครับจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันคือสอดเข้าไปจมูก แบบแรกก็คือจะสอดแค่ 2.5 เซนนะครับ เข้าไปในช่องจมูก แบบที่ 2 ก็จะเป็นสอดเข้าไปที่ลึกกว่านะครับ จะเป็นจุดร่วมระหว่าง ทางเดินหายใจกับทางเดินอาหาร นะครับ แบบที่ 3 ก็จะเป็นการสอดเข้าไปในช่องปากนะครับ ใกล้ๆกับลิ้นไก่นั่นเอง โอเค แต่วันนี้สำหรับของน้องซานเราจะใช้ในวิธีที่ 1 นั่นก็คือวิธีที่การสอดเข้าไปในโพรงจมูก ความลึกแค่ 2.5 เซนติเมตรครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเลยโอเค
วันนี้เราจะใช้ก้านนี้ เราจะใช้ก้านนี้หยอดเข้าไปในจมูก อันนี้ก็คือน้ำยาตรวจโควิด
อันนี้คือ
อันนี้คือ
3 2
แผ่นตรวจเชื้อ เรานี้เอาไว้ทำอะไร
อันนี้คือที่ใส่น้ำยาลูก
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวป๊าไปล้างมือก่อนนะ
โอเค
นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวซนนะ
โอเค โอเค
โอเคอันดับแรกเราก็จะแกะก่อนนะครับทานอยากแกะไหม
จะแกะยังไง
เอาบีต้องกดไหมอ่ะ
ไม่ต้องกด
มันจะเจ็บไหมป้าฟ้า
จะจักกะจีลูกอ่ะ
เนาะ
ช่วยกันดึงแล้ว โอเค เราก็จะได้ก้านตรวจมาแล้ว แล้วทีนี้ อ่ะเงยหน้าขึ้นลูก เงยหน้านะจักกะจีนิดนึงนะโอเคไหมห้ามหัวเราะนะ จักกะจีไหม จักกะจีใช่ไหมแป๊บนึง จักกะจีใช่ไหมลูก จักกะจีนิดนึงนะเอาอะไรอ่ะ ไหนบอกความรู้สึกหน่อยจักกะจีเลยนะ
เจ็บ
เจ็บป่ะลูกนิดเดียวอ่ะนิดเดียวนิดเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอเค โอเคได้น้ำเมือกมาแล้ว หลังจากนี้เราก็จะ เอาน้ำยานะครับ น้ำยาหยอดเข้าไปในทานถือหลอดให้ป้าหน่อยลูก โอ้ยฮัทเช่เลยเหรอ อ่ะ ถือหลอดไว้นะ เดี๋ยวป้าจะบีบน้ำยาเข้าไปโอ้เจ้ย 1 2 3 4 5อันนี้ก็คือบีบไปให้หมดหลอดเลย อันนี้จะเป็นน้ำยาเพาะเชื้อ ทีนี้เราก็จะเอาก้านนี้นะครับเข้าไปปั่นเพื่อทำการเพาะเชื้อ คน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  ปั่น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  ปั่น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 เขาให้ปั่นเลยทิ้งเอาไว้10 วิเราก็จะทิ้งเอาไว้10 วินะครับเพื่อให้น้ำเมือกและตัวน้ำยาได้จับเชื้อจับกัน โอเค10 วิแล้วเราก็จะสังเกตว่าตัวนี้มันจะมี น้ำเมือกอยู่ข้างในแล้ว โอเคต่อไป เราก็จะมาหยอดซันซานอยากหยอดไหม
อยากหยอด
อ่ะ โอเค เราก็จะมาหยอดใส่ช่องนี้กันใส่กลมๆนี้นะ อ่ะพร้อมยัง
พอแล้ว
บีบเบาๆลูกทีละนิดนะ
สองหยดนะ
1 2โอเคพอแล้วลูกพอแล้วโอเคครับแล้วทีนี้เราก็ได้เวลารอ โอเค รอก่อน
รอกี่วิ
หูสีแดงมันเริ่มขึ้นมาแล้วแฮะ เห็นไหมสีแดงมันเริ่มวิ่งขึ้นมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นขีดสีแดงไหม
เห็นขีดสีแดง
ขีดสีแดงวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว มันก็จะมีตัวหนังสืออะไรเนี่ยลูก
TC
C C ก็คือ control control ตัว T ก็ย่อมาจาก test นะครับ โอเค
แล้วอีกอันนี้เอาไว้ทำอะไรต่อ
อันนี้เราไม่จับแล้วลูกอันนั้นเราใช้ไม่หมดละมันสกปรกแล้ว ตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการรอนะจ๊ะ รออย่างน้อย 15-20 นาที นานมากเลย โอเค เราไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า ไปเช็ดจมูกก่อนนะ
ขีดเริ่มเข้ามาแล้วครับ
โอ้โห ขีดอยู่ที่ตัวไหนเนี่ย
ขีดอยู่ที่ตัว C
ตัว C ถ้าอยู่ที่ตัว C แสดงว่าเราทำถูกต้อง ผลอาจจะเป็น positive หรือ negative แต่เราต้องรอก่อนนะลูก ไหนโชว์ใหม่สิ
รอให้มาอะไร
รอให้มันขึ้นให้หมดก่อนลูก อย่า เพราะเวลาผ่านไปแค่ ไม่กี่นาทีเอง โอ้เล่นรอเลยเหรอ ทำไมวันนี้ต้องใส่ชุดนักเรียนอ่ะ ทำไมอ่ะ คิดถึงโรงเรียนแล้วใช่ไหม ไหนยืนซิชุดนักเรียนจะใส่ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ตรา
ค้างไว้ก่อนลูกค้างไว้ก่อน
ตรา
ทำเลย โอ้โห หนูไม่เป็นโควิด
หนูไม่เป็นโควิดเย้
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ไม่ใช่หมายถึงป้าสัมภาษณ์ซาน ซานเจ็บไหมตอนทำ
เจ็บ
เจ็บมากไหม
นิดหนึ่ง
นิดนึงใช่ไหมจักรจีไหมครับ
ไม่ใช่ก็ทีเจ็บ
ไม่จักรจีเจ็บเหรอลูก ทนได้ใช่ไหม
ทน ได้ นิดหนึ่ง
ทนได้นิดนึง โอ้ทำไมพูดเบาจัง
ทนได้นิดหนึ่ง
นิดนึงเหรอ เดี๋ยวลองเอาแบบใส่ปากเอาไหมอะ เอาไปเข้าไปในปากเอาไหม อ้าวเป็นลมเลย โอเคเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะ
เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีท่านผู้ชม
มองตรงนี้สิ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
แล้ว
แล้ว
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่นะคะ
วันนี้ลาไปก่อน
วันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มองตรงนี้สิ
อ้าวอยากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ใช่ด้วยนะ
อ๋อดีดี พูดดีๆพูดดีนะดีอ่ะอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซานด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Yeah.